Enya รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น signature ของอาจารย์ Jack Thammarat นะครับ ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หล่อขึ้นทั้งตัวเลยนะครับก็จะได้ความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานนะครับ ให้แอมโมเดลใหม่ๆมาเพิ่มมาอีก 8 แอมนะครับจะมี footswitch มาให้ด้วย footswitch นี้ก็จะเป็นของทาง Enya เองเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์แจ็คนะครับกีตาร์ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยครับก็มาจัดกันได้นะครับ